สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติ ชั่วโมงนี้คู่รักที่มีกระแสข่าวมาแรง คงหนีไม่พ้นคู่นี้
แพรกับโจ
แพรกับโจ
พี่แพรกับพี่โจ
แพรกับโจ
พี่แพรกับพี่โจ พี่แพรกับพี่โจ แพรกับพี่โจ
แพรกับโจเหรอ
เป็นข่าวเมาส์กันให้สนั่นเมืองว่า แพรกับโจเป็นแฟนกัน ทางรายการของเราก็อดรนทนไม่ไหว ต้องออกไปสืบให้รู้แน่ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า
จริงเหรอ เขาเป็นแฟนกันเหรอคะ
ไม่หรอกคนนี้ไม่ใช่สเปค
โอ้ยเขาเป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้วค่ะ ก็ลุ้นๆอยู่นะคะ
ก็เหมาะสมกันดีนะคะ คู่นี้น่ารักดีนะคะ
ไม่ละมั้ง
อ้าวก็เขาบอกเป็นเพื่อนสนิทนะพี่
เขาก็คบกันอยู่นี่คะ
เอาละสิคะคุณผู้ชม ได้คำตอบมาหลากหลาย จะจริงหรือไม่จริงอย่างไร เราต้องคอยติดตามคู่นี้กันต่อไปนะคะ แล้วเราจะสืบเสาะเกาะติดหาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมให้ได้ชมแน่นอนค่ะ ว้าว ตกเป็นข่าวดังกันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่หวานคู่นี้แพรกับโจ ทางเราก็เลยต้องรีบทำหน้าที่กระจอกข่าว ตามไปถามหาความกระจ่างให้กับท่านผู้ชม ให้รู้แดงรู้ดำกันไปเลยค่ะ
จีบกันตอนไหนไม่รู้ค่ะ แต่รู้ทีเป็นแฟนกันแล้ว
เขาเป็นแฟนกัน ผู้หญิงก็สวย ผู้ชายก็หล่อ ก็ลงตัวดีนะคะ
อ๋อหวานแหววครับเขามีตักข้าวให้กันป้อนให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็บอกแล้วไงคะว่าเขาเป็นแฟนกัน
แอบลุ้นตลอดเลยค่ะ อยากลุ้นให้เขาเนี่ยเป็นแฟนกัน
คู่นี้เขาก็น่ารักดีนะคะ ชอบค่ะ ชอบชอบ
ก็เหมาะสมกันนะครับ
พี่โจจะเป็นแฟนนะคะ
พี่แพรก็สวย พี่โจก็น่ารัก
เห็นโจที่ไหนก็ต้องเห็นแพรที่นั่นครับ
ตายเพื่อนยืนยันนั่งยันนอนยันกันขนาดนี้ เอาเป็นว่าเดียนขอ confirm เลยดีกว่าละกันนะคะ ว่าคู่นี้ต้องเป็นคู่รักกันแน่ๆค่ะ ว้าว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 ได้เห็นกันจะๆแบบนี้แล้ว คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วนะคะ ว่าคู่นี้เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า หวานกันซะขนาดนี้คงต้องถามถึงวันที่จะลั่นระฆังวิวาห์แล้วละมั้งคะเนี่ย แล้วคนอื่นล่ะคะ ว่ายังไง
คู่นี้ก็เป็นเนื้อคู่กัน อยากให้เขาแต่งงานกันจริงๆค่ะ
ได้แต่งงานกันก็น่าจะดีเพราะพี่โจก็น่ารักมดยอมค่ะ ให้แต่งค่ะ
น่าจะเป็นคู่ที่ไปด้วยกันได้ดี
ก็รอว่าเมื่อไหร่พี่โจจะขอเพื่อน
เอาไงว่าเขารักแฟนเขามากเลย
ฟันธงค่ะไม่แต่ง
เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก
โจบอกว่าคนนี้คือคนที่ใช่เลย
เหมาะสมกันมากเลยค่ะพี่
ถ้าคุณได้แต่งงานกันก็อิจฉาสิคะ
ฮะแต่งงานจริงแล้วเหรอ
คงจะไม่ต้องให้หมอดูมาฟันธงหรือ confirm อะไรกันอีกแล้วนะคะสำหรับคู่แพรโจเพราะเดียนได้ข่าวว่าทั้งคู่คงจะมีข่าวดีในไม่ช้าเพราะกระจอกข่าวของเราแอบเห็นสองครอบครัวนัดคุยกันในโรงแรมหรูย่านริมน้ำเจ้าพระยา คราวนี้เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่าทั้งคู่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเหมาะสมกันขนาดไหนลองชมกันเลยค่ะ
45. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Mine's on the 45. And singing, illuminate the main streets and the cinema aisles. We don't care about no government warning about their promotion of the single life and the dams they're building. Brim full of Asher on the 45. Well, it's a brim full of Asher on the 45. Brim full of Asher on the 45. Well, it's a brim full of Asher on the 45. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. And singing and dancing and singing and dancing and singing and dancing and singing and dancing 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 and dancing. Miles on the RPM.
และแล้วคู่รักคู่ดังแห่งปีแพรโจก็ได้ควงแขนกันไปถ่ายรูปสุดสวีทที่รีสอร์ทดังแถวทะเลปราณแชะภาพกันไปหวานกันไปจนเดียนทนไม่ไหวต้องนำภาพชุดนี้มาให้คุณได้ชมกันดูกันให้หวานไปทั้งงานเลยนะคะ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ต้อง แต่ได้เจอเธอ โอ้ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
แอบดูแอบลุ้นกันมานาน ในที่สุดก็ถึงวันสำคัญของทั้งคู่สักที แพรโจฤกษ์หมั้นตั้งแต่ตี 5แต่ถึงจะเช้าขนาดนี้ญาติสนิทมิตรสหายของทั้งสองฝ่ายก็มาร่วมอวยพรกันอย่างอบอุ่น ทางรายการมีภาพบรรยากาศงานหมั้นมาให้ชมกันค่ะ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก
งานประเพณีเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงตี 5เศษๆมีขบวนขันหมากมีอะไรมานะฮะเพราะว่าเป็นงานค่อนข้างที่จะ เช้าแต่ประทับใจมากๆครับเพราะว่า แขกเหรื่อญาติมิตรทุกคนก็มา รวมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ว่าที่เจ้าสาวสวยมากครับ <laughs> ว่าที่เจ้าสาวสวยมากเห็นแล้วยังตะลึงเลย
รู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่าไร เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิต
ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่ามี ครอบครัว ที่รักเราแล้วก็มีพี่โจแล้วก็มีคนที่เรารักอยู่ใกล้ๆรู้สึกซาบซึ้งในพิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีความหมาย ดีใจค่ะเพราะว่าแพรรักพี่โจอยู่แล้วแพรก็รู้พี่โจเขารักแพรด้วย
ดีใจมากๆที่เราได้ คิดแล้วที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน
เจอ เธอขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก
ว่าพี่โจเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมากเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ดูแลเราดีเสมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงดูแลครอบครัวเราด้วย อยากบอกพี่โจว่ารักพี่โจมากเหมือนกัน
ผมต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อนทุกๆคนแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับ
โอ้โห หวานกันสักขนาดนี้ ทางรายการก็ขออวยพรให้คู่นี้รักกันตลอดไป จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ